สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลมวลชวนชมนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนี่แหละนะ เดี๋ยวผมกำลังเดินไปดู ว่าผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ น่าจะอยู่ทางนี้ หรือเปล่า เดี๋ยวผมตามไปดูก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ นะครับผมยังไม่มั่นใจนะ ครับ ผมเห็นผมก็เลย สงสัย นะ สงสัยว่า มัน เกิดอะไรขึ้นหรือมันมีอะไร
มีอะไรคะ
นะครับ ก้าวไปไหนครับ ก้าวอะ
อยู่นั่นแล้ว
นะครับเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆครับสองคน
กำลังคุยขยะ
พากันเดินไปเดินมากลางค่ำกลางคืนนะครับ
กำลังคุยขยะครับ
คุยขยะ
ครับมาเชิญชมได้ครับ
สรุปแล้วขออนุญาตนะครับ
ได้ครับผม
สรุปแล้วจะย้ายคืนนี้เหรอฮะ
ถามคนนู้นครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหนูกำลังทำกับข้าว
ไม่ใช่ตอนแรกผมเห็นเดินไปอยู่
ไหนหลักฐาน
ไปเปิดดูสิไปเปิดดูไหมครับ
เปิดดูที่ไหน
ตรงห้องใหม่อ่ะ
ห้องใหม่มีอะไรมีกุ้งเหรอ
เอ้า ไม่รู้สิ
เอ๊ะหนูก็มานั่งล้างถ้วย
เห็นเดิน ผมกำลังนั่งกินมาม่าเห็นเอ๊ะใครเดินปั๊บปั๊บแป๊บไปมาไปมา
พี่ชัยตาฝาดแล้ว
พากันหิ้วอะไร ไม่ฟาด
หิ้วอะไรนี่หนูเพิ่งมาถึงแล้วก็ล้างถ้วยหนูเพิ่งมาจากร้านเจ้างพง
โอ้ยเมื่อกี้ผมนั่งกินข้าวอยู่ลุงพันก็เห็น
ไม่จริงลุงพัน
มันเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ได้มาแถวนี้เลยเนี่ย หนูกำลังจะกินข้าวกำลังจะนอนอยากกินไข่ต้มเหรอคะ
เหรอ
เห็นไหมพี่ชัย
สงสัยต้องต้มเผื่อพี่ชัยนะ
กินแล้วมาม่าใส่ไข่เมื่อกี้นี้
อ๋อหนูก็ว่าจะกินมาม่าใส่ไข่เนี่ย
โอ้
ไม่ต้องกินตามกินแล้วห้ามกินตามมันละเมิดลิขสิทธิ์
โอ้โห
หนูกำลังเคลียร์ขยะออกจากห้องเฉยๆไม่มีอะไร
เหรอ ทำไมหน้าตาจริงจังจังแน่เห็นไหม
พี่ชัยนั่นแหละเป็นอะไร
สุดท้ายก็มีเลสไน โอ้โหจะพากันทำอะไร เอาตรงนี้แหละครับไม่ไปไหนน่ะ
หนูกำลังใช้เทศบาล
นะตั้งตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับไม่ไปไหน
ครับแป๊บนึงครับ
นะครับ พอดีเมื่อกี้นะครับผมมา
ตั้งตรงนั้นก็ไม่เห็นอะไรแล้ว
นะนั่งกินข้าวนะครับนั่งกินข้าวแวบๆเอาอะไรใส่ครับนะเอาอะไรใส่ครับ
เอาไข่ครับผม
เอา ต้มเหรอ
ว่าจะต้มครับเพราะว่า
หนูยกหม้อไปแล้ว
หม้อ ยกหม้อไปแล้วไม่ยกไปแบบไม่คิดอะไรไงครับ
เอาไปทิ้งใส่ขยะเมื่อกี้
โอ้โหเหรอขยะไหนครับเดี๋ยวผมไปเก็บ
อยู่แถว ถวหน้าบ้านนั่นแหละ
เหรอ แล้วจะเอาใส่ยังไงอ่ะ
ก็นี่แหละครับ
ดูนะ
ไม่ทำไมไม่ ตอใส่ถุงแล้วก็ใส่ลงไปอ่ะ
ไม่ผม
ใส่เป็นลูกเหรอ
ไม่ครับไข่ต้มนี่แหละ
อ๋อเป็นลูกใช่ไหม
ไม่ครับเป็นไข่ใช่ครับไข่เป็นลูกครับ
จะเอาลงไปทั้ง
ฟองครับผมเป็นฟอง
อ๋อเป็นฟองครับครับครับจะเอาไปใส่ไปอย่างนั้นเลย
ใส่บ่ได้ปอนที่จังไดกับบ่ได้ที่
เออมันติดไหม
มันติดไหม
คือไม่หย่อนลงไปเป็นลูกๆอ่ะ
อืม
เราจะออกยังไง
ก็ทุกก็งัดสิครับ เออ จะเอาไว้ทำไมอะครับ
มี
งัดเงางัดออกมาเอาไข่แล้วก็ซื้อใหม่ไงครับ
รู้เนอะแล้วเราก็ไปเทออกไปข้างนอก
ครับพอดีนะฮะ เมื่อกี้กำลังเค้นนะครับเค้นเอาข้อมูลจากน้องก้าว
โอ้โห
กับน้องปอน
เรียนเอาข้อมูล
นะครับพอดีผมไปนั่งกินมาม่าใส่ไข่ กับลุงพันธ์นะกับมวลชนชม ก็เห็นสองคนนี่ทำอะไรลับๆล่อๆกลางคืน เหมือนพากันหิ้วตะกร้าอะไรนี่แหละ
อืม นี่ไงหนูกำลังเก็บ
นะ ได้ยินถามก้าวทำอะไรกันเห็นบอกว่าโอ้ขนของ
ไม่ได้ขนที่ไหน
นะสรุปแล้วจะย้ายใช่ไหมครับ
ยัง
ยังครับผม
อ้าว
อ้าว
ก็ในข่าวว่าย้าย
โอ้
ข่าวลือนะข่าวลือ
ได้ข่าวว่าย้ายนะครับ โอ้ยเนาะ นี่ครับน้องปอนนะครับ
พ่อใหญ่นี่
ยังบอกว่าไม่ได้ขนของนั่งคุยกับพ่อเหยียดพันนั่งดูกันอยู่
หนูกวาดห้องเฉย
นะครับ คิดว่าจะรอดสายตาเราก็ไม่รู้ว่าเรานอนตีหนึ่งตีสองหรือครับเขาไม่รู้เรื่องไงครับ นะ
ๆนี่เนี่ยกลางวัน
เขาไม่รู้ว่าเรานอนตีหนึ่งตีสอง
ไม่มีเวลาทำความสะอาดบ้าน
ไม่หรอกคือเขาผมสังเกตมาหลายวันแล้วนะเขาลับๆล่อๆมาตั้งประมาณ4 วันนี้มั้งใช่ไหม
รับรับล่อๆซะด้วย
สี่วัน นะ แล้วโผล่ นะครับคือตรงนั้นเขาไม่ค่อยเดินนะเดินน้อยมากเลยตรงนั้น
เอาเหรอ
ปกติทำอะไรอ่ะ
นะฮะ
เอาลอยเอา
ปกติผมก็เห็นเดินทางมาตรงซอย ของบ้าน MC พี่หนูนาเพิ่งก็เดินเข้ามานี่เลย
อืม
นะ
อืม
แต่คืนนี้แปลกนะครับ
เนาะ
เดี๋ยวต้องกลับไปรีเพย์ดูกับกล้องที่กระท่อมซะแล้ว
โอ
ต้อ้งไป replay ดู
ใช่ใช่ใช่มีกล้องอินฟราเรดอยู่นั่น2 ตัวครับหน้ากับหลัง
เผื่อว่าหนูไปแอบตั้งกล้องไว้แถวนั้น
ไม่แอบตั้งกล้องแอบว่าใครมันมารับล่อๆยามกลางคืน
อ๋อต้องไปแอบดูนะ
นะ ได้ยินข่าวว่ามีข้อมูลก็ว่าจะให้ก็เงียบอีกตั้งแต่กลางวัน
เอา
โอ้รอพี่กลับก่อนไง
ก็คุยกับพี่แล้วไง พี่ไปถึงระยองค่อยส่งเพราะกลัวอันตราย
อ๋อ ทำไมไม่ส่งก่อนครับ
ไม่กลัวพี่อันตรายครับผม
เหรอโอ
กลัวพี่กลัว้พี่คันปากแล้วเอาไปเล่า
เหรอมันก็อยากเล่าจริงๆเนาะ
นี่แหละเลยอย่าพึ่งดีกว่า
โอ้โหเสียดายมากเลย นะครับเวลามันเดินช้าครับต้องทำใจ
โอ้ยอยู่นี่เองว่าจะมาขอมาม่าหน่อย
เอาดิ โอ้โห
ขอมาม่าแต่นอกบ่ได้ต้มมาม่า
จะปิด จะหยุด stop ก่อนดีไหมเนาะ เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวอย่าหันมานะเดี๋ยวรูดซิปก่อน
นะครับ ตอนนี้กำลังจอบนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซักผ้าพี่ชัยมีเหรียญไหม
หนุ่ม หา อะไรนะ
พี่ชัยมีเหรียญให้หนูแลกไหม
มี
เหรอ
ซักทำไมครับห้องใหม่ต้องซื้อใหม่เขาไม่ซักเขาไม่ซัก
โอ้ห้องใหม่ซื้อใหม่
ไม่มีตังค์แบบพี่เลยสิ
โอ้โห นี่ยังเดินเลยนะไม่ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับนะ
แต่หนูไม่มีรถยนต์ขับนะ
อันนั้นรถเช่ารายวัน
โอ้โหเช่ามาอยู่นานเนาะ มีตังค์จ่าย
ใช่เช่าประจำอ่ะเขาคิดให้ถูก ครับเขาบอกพี่เช่าฟรีเลยแต่น้ำมันต้องเติมเองนะ แล้วเวลารถพังอ่ะพี่ซ่อมให้ผมด้วย
ก็เลยไม่จอดใช่ไหม
เหรอ
ก็เลยขับไม่ค่อยได้เมื่อกี้โดนไปหมับๆโอ้โห 30,000
ถ้ามีคนจะซื้อต่อก็ขายได้เลย
โอ้ขายไม่ได้ครับรถของเขาครับ ไม่ใช่รถผม
ใช่
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว29
วัด
ใช่29ครับ
แล้วเดินทางวันไหน
พรุ่งนี้เช้า
ขอทางคลิปหน่อยเด้อ
โอ้ยพรุ่งนี้จะทำทันก็ทันครับ
ผมจะมารอตี
ไม่ใช่
5เลย
<laughs> ไม่ตอนนี้อย่าเพิ่งตอนนี้มันหลอด FC บ่อยเหลือเกินนะฮะเลทกันวันกันเป็นว่าเล่นเลยเดี๋ยว
ไม่ใช่ เอาเลขบัญชีให้ผมด้วยเด้อ
FC จะหาว่า เราป่น อ๋อเดี๋ยวก้าวโอนให้ใช่ไหมได้
ครับผม โอนเอา
ครับประมาณเท่าไหร่ครับ 300,000 หรือ 150,000
นึกว่าเก้าย้ายไปอยู่พุ่นเหรอ
โอ้ยทำไมเอาเยอะจังให้ 200
ก็สิ
เอาก็ก้าวบอกว่า
ย้ายไปอยู่พูยกเอาก็ท่านได้ย้าย
300,000 หรือ 150,000นี่แหละลืมเหมือนกันน่ะพี่ชัยผมไม่มั่นใจนะ
ก็
300,000 หรือ 150,000 เอา 150,000 ก็ได้ไม่เป็นไร
ค่าอะไรเสียค่า
300,000ทอน290,000ครับ
โอ้ 300,000 ทองส่ง
ทอน
มันต้องทอนด้วยเหรอครับแล้วผมไม่มีเงินทอนก็เอาไปก่อนไม่ได้เหรอ
ทอนครับผม อ๋อ
ผมไม่มีเงินทอนอ่ะ โอ้ให้มา 300,000 ทอง190,000ผมจะเอาเงินไหนมาทอนนะครับผมมีแต่เหรียญ5กับเหรียญ10ได้ไหม
ไปแลกเซเว่นครับผม
โอ้เซเว่นมีแต่เหรียญสลึงฮะ
พี่ก็
ใช้เวลานับนาน
อ๋อ
นะครับ โอ้โหโอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อ่า